เปิดตัวแล้วที่รัสเซีย Samsung Galaxy A22s 5G ใช้ชิป Dimensity 700 ให้จอ 6.6 นิ้ว 90Hz แบต 5000mAh ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง Samsung ประเทศรัสเซีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A22s 5G ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นการใช้งานทั่วไป เข้าถึง 5G ได้ในราคาที่ประหยัดครับ Samsung Galaxy A22s 5G มีสเปคที่เน้นการใช้งานทั่วไป คือมีหน้าจอ TFT LCD ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus มีค่า refresh rate 90Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 700 รองรับ 5G ในตัว ให้แรมมาที่ 4 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 64 กิกกับ 128 กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ มีช่องหูฟัง 3.5 มิลให้ด้วยครับ มีทั้งหมด 3 สีคือ สีเขียวมิ้นท์ สีดำ และสีขาว มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จแบบ 15 วัตต์ ถ้าดูจากสเปคแล้ว Samsung Galaxy A22s 5G ก็คือรุ่นเดียวกันกับ Galaxy A22 5G ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ แต่ทำตลาดโดยใช้ชื่อใหม่เท่านั้นเองครับ และตอนนี้ทาง Samsung รัสเซียก็ยังไม่ได้เผยราคาของ Samsung Galaxy A22s 5G ออกมานะครับ แต่คาดว่าน่าจะมีราคาอยู่ที่ 7,000 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ